ดูมะละกอที่ทุกคนที่เก็บมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ เหลืองกำลังกินเลยแล้วมันกรอบมากเลยนะ พี่เลือกขอบคุณมากนะ ที่ปอกเอามีดปอก เดี๋ยวจะแกงส้มมั้งอันนี้ ที่แรกก็เดี๋ยวว่าอันนั้นเหลือสามลูกน้อยที่ซับไว้ ซับแล้วก็แช่เย็นไว้เวลาจะตำก็ตำจะได้ง่าย ดูเนื้อเลย แกงส้มดีกว่า เราซื้อปลาทูมันจะเก่งนะนาง
จ้ะ
เดี๋ยวที่โขก โขกใส่พริกแกง โขกใส่พริกแกงส้มน่ะ เนี่ยลูกงอเมื่อวานเนี่ย แกงส้มกำลังหนักนะ อืม
แกงเผือก
ฮะ แกงเผือก แกงเผือกให้มืด
แกงเผือกนี่ว่า แพ้เปียกได้ยังไง
สายเผือก สายเผือกแช่แพร่เผือก
เนี่ยเรียกว่าแพ้เปียกนี่นะเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่าจะเป็นคนแพ้เพียกได้
ก็สีเปียก
แพ้เผือกขนาดอาจารย์สีเผือกเดินผ่านยังยังแพ้ เนื้อมันกรอบมากเลยจับดูเลยแค่จับเนี่ยยังรู้ว่ามันกรอบเลย ร้านร้านพิติมีกุ้งไหมนาง
น่าจะมีจ้ะ
น่าจะมีนะ เอ๊ะกุ้งเรามีนี่หว่า
อยู่ตรงไหนนะ
มันเคยนั่นแบ่งไว้นะไม่มีนี่
มีแต่ปลาหมึก
อ๋อมีแต่มึกเนี่ย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวไปล่างมา ล่างมาให้หน่อยใส่กระมังน้อยผ่าเลยจะได้ไปล่างหมึกล่างอะไรเอาทีเดียว ว้า เพราะว่าเราจะ ใช้หมดทุกสัดส่วนของเขา <laughs> เราจะไม่จง เนื้อหนาดีเนาะ นะ
จ้ะ
เนื้อหนาดี อืม อืม เดี๋ยวจะทำขนมฝักเลย เดี๋ยวจะทำขนมฟักมึงแพ้ฟักไหมนาย แพ้ดิ <laughs> กินอะไรส่งเดชไม่ได้เลยนะของเคยกินเลย
โอ้
ไม่เกี่ยว
ตอนอยู่ไม่ใหญ่กินจะ
ไม่แกงมันน่ะนะมันอะไร
แกงมันแกงคุกแกงอะไรกิน
มันอะไรวะมันเน็บนะ
อันเนี้ย
ปัดปัดปัดเขียนก็แค่ก็แค่น่ากินเขา อ่ะไปล่างมาลูกไป
ข้อข้อตาม
หม้อจะกินเลยหน่อย กินห้าม ร่างเรียบร้อยนะฮะ ก้อนโคตรนี่หน่อย มันจะได้ใช้ได้หมดเลย จริงก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่แต่ว่าแค่มันไม่สวยเฉยๆเวลาหั่น ก็กินได้หมดเลยละ อืม อืม อุ้ยเนาะ กรอบเนาะ อืม บอกยังไงเอาทุกสัดส่วนมาให้เหลือเลย กำลังหวานเลยนะเนี่ย แกงจ้มแกงจ้ม ลองดิ เสียงกรอบหรือว่า อือหือ หวายไอ้อย่างอร่อยเลยหวายพี่ลึก แล้วก็พี่ลึกอร่อยมาก คุณจาสายหมอยไอ้สายไหม <laughs> พี่จาสายไหมเนี่ย นายแกะเด้อเรื่องเกิด สายไหม อือหือ ซูมไป ที่หั่นเลยนะลูก Sunaree ไม่มีอะไรหั่นพักก็เอามาโชว์ <laughs> หาเรื่อง เป็นเพื่อนกันไงอยู่เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่เหงานะฮะ หั่นพักหั่นมีก็เอามาให้ดูนี่แหละ อืมมือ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  อืม เดี๋ยวมาดูตอนแกง ดูตอน